ไอ้กำลังดีเลยเพื่อน แล้วมึงมองไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย ดีนะมึงเดินไปนู่นกูเดินหันไปดู
เจอแล้วครับพี่น้องรังผึ้ง หังบ่ใหญ่ปานใดดอกอยู่สูงพร้อม แต่ก็เป็นบ่เป็น
โอ้ เป็นแล้วแก่แล้ว อยู่โดนแล้วเอาบ่ฮู้
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งปลายคอนจากบึดก่อน เห็นว่าแล้วก็ได้
ออกแรงๆนิดนึง ออกกินเยอะจัดเลย
ทำหัง ได้หังน้อยอยู่วะ ว่าแล้วก็ได้ได้หังน้อยอยู่ ไป ลองเบิ่งก่อน ไปพี่น้องมาสิหมานคักๆบอก ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง อ่าพี่น้องขึ้นมาทางเทิงแล้ว เส้นไหนนั่งอยู่ทางล่าง นี่เด้อพึ่งอ่ะ เออ เยอะก่อน นี่ มีหัวน้ำอยู่แต่หางบ่ได้หรอกไง เบิ่งสีสมแล้ว ได้หัวน้ำอยู่พี่น้อง ก็เดี๋ยวเอาลงไปเบิดนี่แหละ เอาเบิดบ่ไหนหรือว่าเอาแต่หัวน้ำ เบิดเลยติ นี่เด้อพี่น้องหางอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมต้องตัดก่อนเด้อ ว่ามันยืนอยู่งาเดียวได้นี่เดี๋ยวลงไปเบิ่งกันทางหลังว่าหัวน้ำที่ได้ จะขีด น่าสิสองขีดอยู่วะหรือขีดเดียว ไปพี่น้องเดี๋ยวตัดก่อนแป๊บนึง นี่พี่น้อง
ผึ้งไม่คุ้มครับแต่ไม่มีครับไม่เลยครับ
ไป ไปได้มีมาอีกห้างหนึ่ง เพื่อนก็อยู่ในกระเป๋าด้วย
ผึ้ง ผึ้งไม่ค่อยคุ้มหรอก
มีมนี่ขาวๆเลยนี่มีมหัวน้ำบักไงพูนะ ให้เบิ่งผึ้งครับพี่น้องแป๊บหนึ่ง นี่เด้อครับผึ้ง มีได้ได้ซ้ำนี้แหละเอาลงมาซ้ำนี้นะครับ ลังไปได้เอามา เอามาแต่หัวน้ำคือเก่า พุ่นก็ หางมี ไป เดี๋ยวออกกัน ไปพี่น้อง ไปต่อไปลุยไปลุย หาสิหมานหาสิลุยลุยอะไรได้คือหางนี้อืมกัก ไปพี่น้อง อ๋อ โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย ไปเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง รังผึ้งมันอยู่ทางเทิงหัวนี่นะครับ ซึ่งสีที่ขึ้นเป็นยากๆอยู่วันนั้นผมนั่งอยู่นู่น เห็นผึ้งไปพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกันทางเทิง มันสิเป็นยังไงเนาะแนวนี้มันสิมานบ่ ไปลุยกัน นั่นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวดูกันตอนปัดเด้อ ผมขึ้นมาอยู่ทางเทิงแล้วพุ่นนะข้างล่างก็เป็น หนองน้ำ ใหญ่เติบเออ ใหญ่เติบอยู่ เดี๋ยวขึ้นตามไปปัดกันก่อน เบิ่งกันสั้นๆบุดนึงนะครับ ไปลุยกัน นี่เด้อพี่น้อง อ่ะ ได้บ่หลายดอกแต่ก็ได้อยู่ นะครับหัวน้ำมันก็พูนะ ก็พอได้อยู่เด้อ ห้างก็ต้องขอลงไปนำเด้นี่ ลงไปเบิดนั่นละเนี่ย มันก็ได้อยู่เด้อ ไปเดี๋ยวก็ลงไปเบิ่งกันทางล่างคือเรา ไปครับ เดี๋ยวคลิปหน้าๆเดี๋ยวก็เจอกันนู่นแหละอีกรังนึงที่มันอยู่ข้างๆกันนั่นนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันรังนู้นต่อ เดี๋ยวขอตีรังนี้มันเสร็จสับก่อนลงไปดูผลงานข้างล่าง ครับวันนี้ ได้หมานอยู่ตามมือนั่นกันเลย ไป เรียบร้อยครับพี่น้องอันนี้แบ่งครึ่งเข้ามาแล้วนะครับนี่เป็น หัวน้ำที่ได้ นี่ครับรังที่แบ่งครึ่งเข้ามา โอ้
ห่างแดนร้อนนี่ดิ
ห่างได้แล้ว โอเคพี่น้องก็เดี๋ยว อีกทางหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปรอเบิ่งคลิปหน้าจักสิได้อีหลีบ่ฮุ ก็เดี๋ยวไปท่าเบิ่งกันคลิปหน้า นะครับสำหรับคลิปนี้ผมเมื่อยเลย ขอพักก่อน ไปครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปวันนี้หมานเติบอยู่ไปครับผม